ไปดูบรรยากาศที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ก่อนเลยนะครับชาวเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะฮะเดินทางไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุซึ่งวันนี้วันสุดท้ายที่จะประดิษฐานอยู่ที่เชียงใหม่มากันเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาครับบริเวณอุทยานหลวงราชพฤกษ์ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นสถานที่ในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากอินเดียนะครับมาประดิษฐานชั่วคราวที่หอคำหลวงเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับบรรยากาศก็คนไปกันเนืองแน่นตั้งแต่เช้าเลยนะครับมากันทุกช่วงวัยแล้วก็นุ่งขาวห่มขาวเข้ามารอกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่จิตอาสาคอยอำนวยความสะดวกตามจุดบริการในเส้นทางแล้วก็มีบริการรถเข็นวีลแชร์ให้กับผู้สูงอายุด้วยนะครับก็จากบันไดหอคำหลวงยาวไปจนถึงจุดวงเวียนลานหน้าหอคำหลวงเลยนะฮะระยะทางกว่า 100 เมตร ส่วนบรรยากาศอีกจุดหนึ่งก็จะมีอาคารนิทรรศการอุทยานหลวงราชพฤกษ์ด้วยนะครับตรงเนี้ยจะมีจัดนิทรรศการพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาจัดแสดงนะครับก็เรียกว่าเนืองแน่นเช่นเดียวกันนะครับไปถ่ายภาพแล้วก็เยี่ยมชมนิทรรศการทั้งประวัติของการค้นพบพระบรมสารีริกธาตุจนกระทั่งในโอกาสมหามงคลที่ได้อัญเชิญมาประดิษฐานที่ประเทศไทยเป็นการชั่วคราวให้คนไทยและชาวพุทธที่อาศัยในประเทศไทยได้กราบสักการะบูชากัน วันนี้นะครับท่านผู้ชมเปิดให้ชาวพุทธในภาคเหนือกราบไหว้เป็นวันสุดท้ายคาดว่าน่าจะมีคนเดินทางมาไม่น้อยกว่า 150,000 คนเลยครับท่านผู้ชมครับหลังจากจบวันนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะมีพิธีอัญเชิญไปประดิษฐานชั่วคราวที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับของอุบลเนี่ยก็จะไปประดิษฐานอยู่ที่ วัดมหาวนาราม 10 ถึง 13 มีนาคมแล้วก็ปิดท้ายที่ภาคใต้ที่กระบี่นะครับวัดมหาธาตุวชิระมงคล 15 ถึง 18 มีนาคมครับ